กติกโทรหาแตงโมในเวลา 2 ทุ่ม ให้น้องแตงโมมาลงเรือ ลำเกิดเหตุ นะครับ ที่ 6 มีนา มีคนบนเรือ บินไปภูเก็ต เพื่อไปปิดปากใครบางคน ที่จังหวัดภูเก็ต อาวิชิต ที่เป็นกุนซือของแซน หรือกุนซือของตาเหลือก ที่โทรหาตาเหลือกเนี่ย ทั้งวันทั้งคืน คนนี้เป็น ตำรวจ ระดับสูงของ กองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 1อาวิชัย เป็นตำรวจระดับสูงของกองบัญชาการตำรวจนครบาล มีความสนิทสนม กับบ้านตาเหลือก เป็นอย่างมาก อาวิทิต เป็นกุนซือของตาเหลือก ให้คำปรึกษาทั้งวันทั้งคืน นี่คือสุดยอดกุนซือของตาเหลือก ที่ไม่เคยมีใครรู้มาก่อน อาวิทิตจะปฏิเสธก็ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวไม่เกินวันที่ 7 มีนาคม อาวิทิต ตำรวจกองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 1คุณต้องมาพบ พันตำรวจตรีณัฐพล ดิษยธรรมและคุณช่วยชี้แจงได้นะว่า คุณโทรหาตาเหลือกทำไมทั้งวันทั้งคืน หลังจากเกิดเหตุไม่นาน คนที่ 3ก็คือพี่แท้ง อดีตแฟนเก่าของน้องแตงโมที่จะมาเปิดปริศนาที่เก็บความลับไว้ หลายปีที่ผ่านมา จะมามอบหลักฐานเด็ดซึ่งผมทราบอยู่แล้วว่าพี่แท้งจะพูดเรื่องอะไรเกี่ยวกับคนบนเรืออย่างไรนี้เมื่อ3 ปีก่อนผมได้คุยกับพี่แท้ง เรียบร้อยแล้ว คนที่ 4ก็คือพี่บีมสรัญยูซึ่งพี่บีมสรัญยูก็จะเป็นหัวใจของคดีน้องแตงโมเช่นเดียวกัน อันนี้เอาเฉพาะ สำคัญสำคัญนะ ผมอยากจะบอกทุกคนว่า โมอามีนา อย่าแอบแบล แอบแบลคุณจะโดนอีกดอกจำไว้เลย ผมมีข้อมูลคุณเยอะคุณโมอามีนานะ ผมจะบอกให้นะครับ นอกจากนี้ ยังจะมีการเตรียมไปสอบ ทนายตั้มผมด้วย ที่เป็นคนรู้ข้อมูลของคดีน้องแตงโม จะไปสอบคุณแอนนาในเรือนจำ นะครับที่คุณแอนนาถูกใครขู่และคุณแอนนาได้มีการ ไอจีกับใคร จะมีความสำคัญในการสอบของคนบนเรือ ที่เป็นคนสนิทใกล้ชิด กับคนบนเรือ2 คน รับรองว่าเป็นที่ฮือฮาแน่นอนสำหรับพยาน2 ปากนี้เป็นคนใกล้ชิดกับคนบนเรือ ที่รับรองว่า สื่อมวลชน นะครับต้องติดตาม บุคคลใกล้ชิด2 คนนี้กับคนบนเรือ ผมจะบอกทุกคนนะครับว่า เหตุเกิดวันที่ 24 มีนาคม 2565 ในวันที่ 23 มีนาคม 2565 กติกโทรหาแตงโมในเวลา 2 ทุ่ม ให้น้องแตงโมมาลงเรือ ลำเกิดเหตุ นะครับ ที่ 6 มีนา มีคนบนเรือ บินไปภูเก็ต เพื่อไปปิดปากใครบางคน ที่จังหวัดภูเก็ต จำไว้นะครับ 23 มีนา 65 กติกโทรหาน้องแตงโมในเวลา 2 ทุ่ม ให้น้องแตงโมพรุ่งนี้ ต้องมาลงเรือให้ได้ ครั้งแรก ไม่มีตาเหลือก มาร่วมวงในเรือลำเกิดเหตุ มีบุคคลอื่นซึ่ง มาเป็นพยานลับให้กับ DSI มายืนยันแล้วว่า วันดังกล่าว ครั้งแรกไม่มีตาเหลือกมาร่วมวงในการล่องเรือ เจ้าพระยา ผมจะบอกว่า ดังนั้นเนี่ย เปิดเทคนิค คือคนที่จะไขปริศนา น้องแตงโม หลายๆเรื่อง ที่ผมไม่สามารถที่จะ ไปเชิญน้องเชิญเบิร์ดเทคนิคมาให้ปากคำได้ ต้องอาศัย เจ้าที่ DSI มาสอบสวน นะครับไม่ใช่สอบสวน ในฐานะ พยานนะครับ เขาเรียกว่าเชิญเบิร์ดเทคนิค มาให้ ถ้อยคำ ความจริง กับเจ้าที่ DSI ท่าเรือคลองเตยคุณโอ๊ตท่าเรือแหลมฉบังท่าเรือพระสมุทรเจดีย์โดยไม่มีเจ้าที่คนไหนกล้าแตะต้อง นอกจากนี้นายซูซูเฝิงยังเป็นเจ้าของโพยกวนในการรับแลกเปลี่ยนเงินตรานะครับจากกระบวนการลักลอบขนเงินไปยังต่างประเทศก็คือพวกโพยกวนที่เป็นกระบวนการ call center กระบวนการ เว็บพนันออนไลน์กระบวนการที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจยาเสพติดต่างๆก็นายซูเฝิงก็มีการเปิดโพยกวนให้มีการรับแลกเปลี่ยนเงินตราไปเงินหยวนไปยังต่างประเทศหรือผ่านโพยกวนไปยังประเทศต่างๆโดยมีเจ้าที่รับสินบนทุกหน่วยงานทบวงกรม พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศเราทำงานด้วยความเหน็ดเหนื่อยเราพยายามสืบหาข่าวกับกระบวนการลักลอบนำเข้าบุหรี่ไฟฟ้ารายใหญ่ของประเทศ ก็ปรากฏว่า ได้หลักฐานสำคัญมาจากสายลับที่ส่งมาให้เราที่เป็นเจ้าที่กรมศุลกากรที่เป็นพลเมืองดีนะครับที่เป็นข้าราชการที่ดี ส่งมาให้ว่าคดีของนายซูซูเฝิงจะมีผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ที่กรมศุลกากรซึ่งจะเกษียณอายุราชการที่ผ่านมาจะวิ่งในการปรับนายซูซูเฝิงแล้วก็ไม่ดำเนินคดีอาญากับนายซูซูเฝิงผมได้มีการคุยเรื่องนี้กับโฆษกของกรมศุลกากรก็ปรากฏว่า ไม่มีการ รักษากติกาไม่มีการรักษาคำพูดอ้างว่า นโยบายของกรมศุลกากรต้องการเพียงค่าปรับ พี่น้องครับบุหรี่ไฟฟ้ามันจะหมดไปจากประเทศไทยได้ยังไงถ้ากรมศุลกากรไม่เปิดช่องทางทำมาหากินให้กับพวกกระบวนการลักลอบนำเข้าบุหรี่ไฟฟ้ามานายซูซูเฝิงยังเกี่ยวข้องกับ คนบางคนนะครับ ในหน่วยงานของสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่กำกับดูแลบุหรี่ไฟฟ้า วันที่นายซูซูเฝิงถูกจับกุมที่ด่านพระสมุทรเจดีย์ได้มีการโทรหารองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนหนึ่งนะครับซึ่งในขณะนั้นดำรงตำแหน่งผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับมีการโทรขอให้มีการประสานงานมายัง หน่วยงานของตำรวจที่เข้ามาร่วมจับกุมบุหรี่ไฟฟ้าที่ด่านพระสมุทรเจดีย์ พี่น้องประชาชนคนในทั้งประเทศ ตำรวจยุคนี้เอาแต่ผลประโยชน์ไม่คำนึงถึงความเดือดร้อนของเยาวชนเด็กอายุ 12 ปีติดบุหรี่ไฟฟ้ากันงอมแงมทั่วทุกสารทิศ เจ้าที่ตำรวจมีการจับกุมปลายเหตุจับกุมได้เฉพาะรายย่อยแต่รายใหญ่อย่างนายซูซูเฝิงที่เป็นผู้ลักลอบนำเข้าบุหรี่ไฟฟ้ารายใหญ่ของประเทศปีละนับพันล้านบาทรัฐบาลไม่เคยสนใจไม่เคยปราบปรามอย่างจริงจัง ตำรวจสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ไม่เคยสนใจที่จะปราบปรามอย่างจริงจังเอาแต่รับส่วยรับผลประโยชน์หาแดกกันโดยไม่คำนึงถึงความเดือดร้อนของเยาวชนและครอบครัวทำให้เด็กๆทั้งหลายติดงอมแงมกับบุหรี่ไฟฟ้าซึ่งมีสารนิโคตินเกี่ยวข้องกับสารเสพติดด้วยซ้ำไปคุณธนกิจอารีรัตน์ได้เคยพูดกับผมว่าจะนำตัวอย่างของนายซูซูเฝิงที่มีการยึดได้ที่ด่านพระสมุทรเจดีย์จะไปทำการทดสอบในกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เพื่อหาสารเสพติดเพื่อจะดำเนินคดีกับนายซูซูเฝิงกับพวกในข้อหาเกี่ยวข้องกับยาเสพติด แล้วก็จะทำการยึดทรัพย์นายซูซูเฝิงเหตุใดคุณธนกิจอารีรัตน์ถึงเงียบหายไปกับสายลมและแสงแดด การทำงานของชมรมนิติกรรมไม่เคยไว้ใจ หน่วยงานของรัฐไม่เคยไว้ใจใครเพราะที่ผ่านมามีแต่ปาหีจับแล้วก็เคลียร์จับแล้วก็เคลียร์ พี่น้องครับหลักฐานชิ้นนี้เป็นหลักฐานสำคัญที่ผมคิดว่า ประเทศไทยนะครับถ้าไม่มีการรับส่วยบุหรี่ไฟฟ้าจะไม่สามารถลักลอบนำเข้ามาได้เลย ดูสิครับว่า เราทำงานหนักขนาดไหนเราจับกุมนายซูซูเฝิงพร้อมของกลางจำนวน3ตู้พร้อมกับอธิบดีกรมศุลกากร แต่เพียงแค่เสียค่าปรับนายซูซูเฝิงก็รอดพ้นจากการถูกดำเนินคดีอาญาไปร้องกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางกองบังคับการปราบปรามคุ้มครองผู้บริโภคในอดีตซึ่งเป็นผู้บังคับการปราบปรามกองปราบในขณะนี้ก็คือพี่อิ่วก็ไม่ปรากฏว่ามีความคืบหน้าอย่างใดอ้างว่า กรมศุลกากรไม่ส่งเอกสารให้จึงไม่สามารถดำเนินคดีอาญากับนายซูซูเฝิงได้ พี่น้องประชาชนคิดดูสิครับว่า อดีตผู้บังคับการปราบปรามคุ้มครองผู้บริโภครับหน้าที่ไปดำเนินการจับกุมพร้อมกับพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วกับผมที่ด่านพระสมุทรเจดีย์มีการจับกุมได้มากกว่า50ล้านบาทขึ้นไปมูลค่าของกลาง1ตู้คอนเทนเนอร์สินค้าที่ยึดได้มีจำนวนไม่ต่ำกว่า500ชิ้น ไม่จำเป็นไม่ใช่500ชิ้นไม่ต่ำกว่า500,000ชิ้น พี่น้องประชาชนคิดดูสิครับว่า แล้วอย่างนี้ผมจะพึ่งใครได้ วันนี้ผมถามนะครับผู้การกองปราบปรามที่อดีตเป็นเคยเป็นผู้การบคบบอกว่าคดีนี้ ยังไม่สามารถดำเนินการอะไรได้เนื่องจากกรมศุลกากรไม่ส่งเอกสารมาให้ วันนี้ผมก็ไปร้อง กรมสอบสวนคดีพิเศษ ซึ่งได้มีการสอบปากคำเพื่อจะดำเนินคดีกับนายซูซูเฝิงไปแล้ว ซึ่งยังไม่รู้ผลว่า กรมสอบสวนคดีพิเศษได้ดำเนินการกับนายซูซูเฝิงอย่างไร